เหรียญสิบบาทสองสีที่ระลึกกาญจนาภิเษกปี สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า แบบไหนนะครับที่ร้านปาหนัน ให้ราคาสูงถึง สองหมื่น บาท แต่วันนี้นะครับเราจะมาศึกษาแล้วก็ติดตามไปพร้อมๆกันนะครับ มีแบบไหนนะครับที่ร้านปาหนันให้ราคาสูงถึง สองหมื่น บาทสำหรับเหรียญสองสีที่ระลึก กาญจนาภิเษกปี สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า ครับผม สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับผมก่อนนะครับ แอดมินสตอร์นะครับ จากร้านปาหนันจังหวัดแพร่นะครับ วันนี้นะครับเราก็จะมาพูดถึงเหรียญสิบสองสีที่ระลึกอีกวาระหนึ่งนะครับ ซึ่งเป็นวาระยอดนิยมเลยนะครับ ผมเชื่อว่าเหรียญสิบสองสีวาระเนี้ย ทุกคนจะต้องมีแน่นอนครับ บางท่านอาจจะเรียกว่าเหรียญสิบที่มีช้างสองตัวนะครับ เหรียญสิบที่ ในหลวงครองราชย์ครบ ห้าสิบ ปีนะครับ หรือว่ามีเลข ห้าสิบ ปีตรงหลังเหรียญสิบนะครับ ก็แล้วแต่สะดวกนะครับว่า เอฟ ซี ท่านไหนจะเรียกแบบไหนนะครับ แต่สำหรับเหรียญนี้นะครับ ก็คือเหรียญสิบสองสีที่ระลึกกาญจนาภิเษกปี สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า นะครับ แต่ก่อนที่จะไปศึกษานะครับ สำหรับท่านไหนนะครับ ที่มีของสะสมหายากนะครับ ไม่ว่าจะเป็นธนบัตรเก่านะครับ เหรียญเก่านะครับ ธนบัตรโบราณนะครับ เหรียญโบราณ เหรียญหายากนะครับผม เหรียญที่ระลึก เหรียญปีนิยมนะครับ ไม่ว่าจะเป็น เครื่องเคลือบ เครื่องลายครามนะครับ เศษทองเงินนาคนะครับ และของสะสมหายากทุกชนิดนะครับ ก็สามารถส่งภาพมาประเมินราคาได้ที่ Facebook ปาหนันนะครับ ตัวจริงจะมีผู้ติดตามอยู่ หนึ่งจุดหก ล้านคนนะครับ แล้วก็ ไลน์ แอด ปาหนัน แปดแปดแปด นะครับ ร้านปาหนันตัวจริงนะครับ ส่งรูปประเมินราคาฟรีนะครับ ไม่เสียค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะครับ ไม่มีการให้ทำใบประกันครับ ใบรับรอง หรือว่าใบจองคิวของสะสมใดๆทั้งสิ้นนะครับผม
ก่อนจะเข้าเนื้อหา อย่าลืมกดติดตาม กดแจ้งเตือน ช่องปาหนัน Official กันด้วยนะคะ
สำหรับเหรียญนี้นะครับ เป็นเหรียญสิบสองสีวาระที่หนึ่งนะครับ ผลิตในปี สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า นะครับ ขนาดนะครับ ยี่สิบหก มิล น้ำหนัก แปดจุดห้า กรัมนะครับ จำนวนการผลิต หนึ่งร้อยยี่สิบ ล้านเหรียญนะครับ ราคา ยู เอ็น ซี นะครับ ประเมินไว้ที่เหรียญละ สิบห้า บาทนะครับ ตรงนี้เป็นข้อมูลจากหนังสือเหรียญกษาปณ์ไทยนะครับ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด นะครับ ของคุณหมอชัยยศพงษ์จารุสถิตนะครับ ก็เป็นข้อมูลที่น่าเชื่อถือได้นะครับ เหรียญนี้นะครับ ผมเชื่อว่าทุกท่านจะต้องมีนะครับ อย่าง อย่างน้อยเนี่ย คนละเหรียญนะผมเนาะ ทุกคนอาจจะเคยผ่านตามาแล้วก็ได้นะครับ สมัย เอฟ ซี สมัยผมเป็นเด็กๆเนี่ย ผมยังเคยใช้อยู่เหรียญนี้นะครับ ยังทันใช้อยู่นะครับ ก็เป็นเหรียญกาญจนานะครับ เป็นเหรียญที่ระลึกที่ยอดนิยมที่สุดละ ผมว่านะ ถ้าพูดถึงเหรียญเนี้ยทุกคนจะต้องบอกว่ามี มีครับ มีค่ะ แน่นอนนะครับผม แต่ว่านะครับ มันจะมีเหรียญกาญจนาภิเษกสองสีเนี่ย อยู่แบบหนึ่งนะครับ ที่ร้านปาหนันประกาศรับซื้อนะครับ แล้วให้ราคาสูงถึง สองหมื่น บาท ก็คือเหรียญแบบนี้นะครับผม เหรียญสองสีกาญจนาปีสามเก้า หกพัน ดูตรงไหนหกพันครับผม เหรียญนี้นะครับปกติแล้วนะครับ เหรียญสองสีกาญจนาภิเษกปีสองพันห้าร้อยสามสิบเก้าเนี่ย จะเป็นชนิดราคาสิบบาทนะครับ สิบบาทเหรียญปกตินะครับเหรียญปกติที่เราเห็นกันจะเป็นชนิดราคาสิบบาทนะครับ แต่เหรียญที่ร้านปาหนันประกาศรับซื้อเนี่ย จะเป็นชนิดราคา หกพัน บาท เหรียญสองสี ชนิดราคา หกพัน บาทนะครับ ถามว่าเหรียญนี้เกิดขึ้นได้อย่างไงนะครับก็คือ เราเรียกกันว่าเหรียญแม่ตราผิดเนื้อโลหะนะครับ สำหรับเหรียญ หกพัน บาทกาญจนาภิเษกนะครับปีสองห้าสามเก้าปกติแล้วนะครับจะเป็นโลหะทองคำนะครับแต่ว่าในกระบวนการผลิตนะครับได้มีการเอาแม่ตราของเหรียญทองคำที่จะเป็นชนิดราคา หกพัน บาทเนี่ยมาปั๊มลงบนตัวเปล่าของเหรียญสิบสองสีชนิดราคาสิบบาทนะครับก็เลยทำให้เกิดการผลิตผิดพลาดนะครับออกมาเป็นเหรียญสองสีชนิดราคา หกพัน บาทแบบนี้นะครับ ตรงนี้เราเรียกว่าเป็นแม่ตราผิดเนื้อโลหะนะครับอาจจะเป็นชนิดราคาอื่นก็ได้นะครับหรือว่าเนื้อโลหะอื่นก็ได้นะครับซึ่งมีการพบเจอกันจริงๆนะครับแล้วก็มีการหาได้จริงๆนะครับตรงนี้นะครับต้องบอกเลยว่าถ้าสภาพใหม่ๆนะครับ ยู เอ็น ซี สวยๆวิ้งๆเนี่ยร้านปาหนันให้เลยครับแน่นอนครับไม่ต่ำกว่า หนึ่งหมื่น บาทอาจจะให้สูงสุดถึง สองหมื่น บาทนะครับถ้าหากท่านไหน ต้องการจะขายให้ร้านปาหนันนะครับก็ลองไปหาดูนะครับเนาะไปอ่านไปตรวจสอบไปเช็คดูว่าเหรียญของท่านเป็นเหรียญสิบบาทหรือไม่นะครับหรือเป็นเหรียญ หกพัน นะครับผมซึ่งเหรียญสองเหรียญเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเหรียญสิบบาทหรือว่าเหรียญ หกพัน เนี่ยเขาจะมีขนาดที่เท่ากันนะครับผมเนาะครับมีขนาดเท่ากันนะครับ เหรียญ หกพัน บาทเนี่ยปกติจะเป็นเหรียญทองคำนี่ผมบอกนะแล้วก็เหรียญสิบ สองสีเนี่ยจะเป็นเหรียญสิบบาทนะครับ สำหรับเหรียญนี้นะครับเราเรียกว่าเหรียญแม่ตราผิดเนื้อโลหะนะครับก็คือเหรียญ หกพัน บาทเนี่ยถูกปั๊มลงบนเหรียญสิบบาทนั่นเองนะครับ สำหรับท่านไหนนะครับที่มีแบบนี้นะครับต้องการจะขายนะครับก็ให้ติดต่อมาที่ Facebook ปาหนันนะครับตัวจริงนะครับมีผู้ติดตาม หนึ่งจุดหก ล้านคนนะครับแล้วก็ ไลน์ แอดปาหนันแปดแปดแปดนะครับร้านปาหนันตัวจริงนะครับส่งรูปประเมินราคาฟรีนะครับไม่เสียค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะครับไม่มีใบรับรองใบรับประกันไม่มีนะครับ